พี่เบนครับพูดเรื่องกีตาร์ Martin กับ Taylor หน่อยครับต่างกันยังไงแล้ว Martin กับ Taylor เหมาะกับแนวเพลงแบบไหน โอ้โห เอ่อ คือ Martin กับ Taylor เนี่ยมันมันมันต่างกันโดย โดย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 อย่างหนึ่งทุกคนต้องให้เข้าใจหน่อยก็คือคือแบรนด์ แบรนด์ของไอ้ Martin เนี่ยมันเป็นแบรนด์เก่า คำว่าแบรนด์เก่าก็หมายถึงว่ามันก็เหมือน Fender Gibson นะฮะ Fender Gibson มันมันมีเขาเรียกว่ามันมี มันมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนก็เหมือนมีมันเหมือน Fender มันก็มี Strat มี Tele ใช่ไหม อ่าที่ที่ชัดเจนนะแต่มันก็มีทรงอื่นอีกถามมีทรงอื่นก็มีทรงอื่นนะแต่ว่า แต่ว่าอ่าตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ดที่เขาใช้กันนะมันก็ Strat ใช่ไหม Strat Tele มีอะไรอีกนะ เอ่อ เนี่ยประมาณนี้แหละที่ที่ตัวจี๊ดอ่ะอ่า Martin ก็มีตัวจี๊ดนะตัวจี๊ดของ Martin ก็คือ อ่าเขาก็จะพูดถึงถึงถึงทรงทรงจี๊ดอ่ะหมายถึงว่าถ้าพูดถึง Fender คือเขาจะไม่พูดหรอก Fender เขาจะไม่พูดหรอกว่า อ่า ยี่ห้อหรือว่า make in อะไรอะไรเงี้ยนะเพราะว่าในในสมัยก่อนมันก็มันก็คงทำในอเมริกาอย่างเดียวแหละนะไม่คงมีทำในจีน มันก็เวลา อ่าถ้าพูดถึง Martin เนี่ยมันก็มี <coughs> มีทรง D ใช่ไหมทรง D ก็ Dreadnought นะทรงอ่าพวกทรงทรงที่ฮิตของเขาว่าทรง Dreadnought อ่าอันนี้คือคือตัวตัวจี๊ดของเขา อ่าแล้วก็ลองมาก็ โอ เอ็ม Double O หรืออะไรประมาณนี้ นะจริงๆมันมีทรงอีกเยอะนะแต่แน่นอนมันมันอาจจะไม่ใช่ตัวจี๊ดไงก็เหมือนก็เหมือน Fender ใช่ไหม Fender ก็มี Jaguar Mustang มี Jazzmaster อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็มีเยอะแต่มันไม่ใช่ตัวจี๊ดอ่าถ้าถ้าเราพูดถึง Martin เนี่ยเรามันก็จะมีภาพจำใช่ไหมก็ทรง D ทรง เอ็ม ทรง Triple O ลักษณะเนี้ยที่ที่มันเป็นตัวจี๊ดนะอย่างอย่างศิลปินที่ใช้หลักๆก็ โอ้ทรง D Dreadnought นี่บานเลยนะ โอ้ยเพียบอะ Neil Young เอ่อ Johnny Cash โอ้ยเพียบอะคันที่โอ้ยแทบแม่งแทบทุกคนเลยมั้ง <laughs> แทบจะแบบเขาเรียกว่าแบบโหแบบเป็นกระแบะแต่ว่ามันจะเป็นสายอะเป็นเป็นสายออก balance อะคันทรีอะเดี๋ยวผมหยิบให้เดี๋ยวผมหยิบมาเล่นให้ดู Martin กูไปไหนวะ เนี่ยนะอย่างอย่างเนี้ย อย่างนี้ก็ดีแปด แต่มันไม่ใช่ Martin นะมันเป็นมันเป็นทรงก็เหมือนที่ผมบอกอะ เออ balance จะแจ๋ว balance แจ๋ว balance แจ๋วอ่ะ เนี่ยอย่างนี้ก็ทรงดีทรงดีทรง dreadnought ทรงดีก็คือทรง dreadnought แล้วก็มีทรง โอ เอ็ม โอ เอ็ม อ่าเดี๋ยวหยิบมาอีกก็ได้ เออ เห็นไหมทรงแบบนี้มันก็ strum คอร์ดไม่ดีมันก็ต้องเหมาะกับเล่นแบบว่า อ่าถ้าเป็นบลูก็ต้อง ใช่ไหมลักษณะมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ทรงที่ทรงที่ทรงดีเนี่ยมันฮิตก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน strum คอร์ดได้ใช่ไหม นะ strum คอร์ดดีแล้วมันก็เล่น fingerstyle ใช้ได้ด้วย เห็นนะพอได้แต่ถ้าถามว่ามันก็แน่นอนมันก็เอกลักษณ์ก็สู้พวกพวกที่เป็นโอหรือ โอ เอ็ม ไม่ได้ แต่มันก็กว้างกว่า อ่ามีความกว้างมีความมีความเป็นแบบ มีความเป็นแบบเขาเรียกว่า ฮิตอะฮิตแล้วก็ใช้ได้กว้าง แต่ว่ากว้างในในแบบที่แบบไม่ใช่ว่ากว้างแบบว่าเละเทะนะมันก็คือกว้างกว้างในแบบที่แบบ เป็นมันอะอ่า นี่คือก็คือ Martin ที่เรานึกถึงอ่าส่วน Taylor เนี่ย Taylor เนี่ยเราคือคนส่วนมากอะเราเรามักจะรู้จักกับ Tele ตัวตัว ตัวเกรดล่างๆอ่าเกรดล่างๆเพราะว่าเพราะว่า Tele เนี่ยมัน อัตลักษณ์ของ Tele เนี่ยโดยโดยโดยส่วนตัวผมรีวิว Tele เยอะอะ อัตลักษณ์ของ Tele เนี่ยมันมันจะ คือความเป็น Tele มันจะออกมันจะชี้ชัดเจนในตอนที่อ่าเอางี้ดีกว่า ผมว่าแบบ Tele แบ่งเป็นสองแบบดีกว่าเออ Tele Tele เกรดล่างคือเกรดเกรดล่างที่ทุกคนเห็นกันอย่างเช่น อ่า เป็น Tele ที่มัน จี เอส Mini ใช่ไหมผมจำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้ แล้วก็ ไอ้รุ่น Taylor Swift ไอ้รุ่น Baby Taylor อะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือติ Tele ที่แบบคนทุกทุกคนแบบชินกัน ไอเสียงของมันเนี่ย มันก็คือด้วยความที่มันเป็นคอเนี่ย มันเป็นต่อ มันเป็นต่อแบบ เหมือนใช้น็อตต่อเหมือนคล้ายๆ bolt-on แต่มันไม่คล้ายๆ bolt-on ของ Fender อ่าด้วยความโอเค ด้วยความอาจจะแบบซ่อมง่ายหรือแล้วแต่ มันก็จะมีความใส มีความใส มีความ เหมือนเราเล่น Fender อ่ะมันจะมีโบออนที่มันมีที่มันต่อคออ่ะนึกออกไหมมันจะมีความใส ปลายประกายกว่า อันนั้นคือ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 อัตลักษณ์ของ Tele อ่า คือมันจะไม่ได้ใสเหมือนเหมือนอย่างนี้อย่างนี้คือมันจะใสหวานผิว Tele มันจะใสแข็งแข็งหน่อยอ่ามันจะใสแข็งแข็งหน่อย อ่า ในในใน Tele หมายถึงว่าในในที่คนจับต้องได้กันนะแต่ว่า Tele ในอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นพวกตระกูล อาจจะเรียกว่าสะสมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบที่มันสูงขึ้นไปอ่ะไอ้ส่วนไอ้ไอ้ตัวที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยมัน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 คาดเดาไม่ได้ว่า Tele มันเป็นแบบไหน อ่าเพราะว่า พอเป็นรุ่นสูงปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ที่ อยู่ที่ผู้สร้างแหละอยู่ที่คนสร้างว่าช่างช่างคนนั้นเขาไปให้เขาอยากได้อารมณ์แบบไหน อยากได้ให้อารมณ์ อ่าเขาอยากจะทำนี้เพื่อจะอย่างเช่นเขามีไม้ลายสวยๆหรือไม้อะไรแปลกๆหรือไม้อะไรที่อย่างอย่าง ตัวล่าสุดที่ผมรีวิวไป อ่ามันก็เป็นไม้ที่ให้เสียงเหมือน Mohawk อ่ะ ผสมแต่ว่าแต่ว่า balance เหมือน rosewood อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นกีตาร์ที่แบบ เป็นกีตาร์ที่มันมีมีเหมือนกับการเลือกใช้ไม้ที่มันจำเพาะ อ่าแล้วก็แน่นอนความสวยงามความหรูอ่าอันดับแรก ที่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 เป็นในลักษณะเนี้ยอันนี้ Tele มันต้องอาจจะต้องอธิบายนิดนึงว่ามันมีสองลักษณะ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าถ้าความเข้าใจของทุกคนหรือว่า มันน่าจะเป็น Tele ที่มันเป็นกลางลงมาถึงค่อนล่างมากกว่าอ่า ฉะนั้น Martin เนี่ยมันก็เหมาะกับเพลงที่มันบทเก่าๆหน่อย เพลงเก่าหน่อย เพลงที่มีความจริงใจมีความเก่าๆหน่อย อ่าเป็นแบบมีความกึ่งวงเล่าหน่อยๆอ่า feel แบบวงเล่าหน่อยๆเพลง อ่าจีบสาวหรือเก่าจับจีบสาวก็เก่าๆหน่อยอกหักเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้า Tele เนี่ยก็จะคือสมัยใหม่อ่าอย่างกูเล่นแบบแบบ อ่า เล่นเพลงแบบ modern อ่ะสากล modern หน่อยอะไรเงี้ยอ่าอะไรประมาณนี้นะเพราะมันมีความคมมันมีความแบบนิ่งของเสียงอยู่อันนี้คืออัตลักษณ์ของ Tele โดยโดยลักษณะนี้ แต่ถ้า Tele รุ่นสูงก็คือมันขึ้นอยู่กับไอ้นี่เลยเพราะผมเคยผมผมไปเล่นอยู่อยู่ตัวหนึ่ง โหแม่งทำแบบวินเทจเลยชาแม่งวินเทจเลย อะไรเงี้ยคือ Tele นี่มันคาดเดาไม่ได้ ฉะนั้นเสน่ห์ของ Tele คือ คือเก็บคือซื้อแล้วแบบโหรุ่นนี้พิเศษอะไรลักษณะนี้มี story ของมันมีการใช้ไม้ที่แบบ แบบว้าวอะไรเงี้ยคล้ายๆ Paul Reed Smith รุ่นสูงที่เขาเก็บกันเลยอะไรเงี้ยอ่ามันจะเป็น story แบบนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นกีตาร์ใช้งานก็จะเป็นลักษณะเนี้ย Taylor ก็ modern หน่อย เล่นแบบ ปลายปลายประกาศเหมือนเหมือนเราฟังแบบพวก Modern World พวกเพลง <laughs> พวกเพลงแบบ strum แล้วมีประกายปิ๊ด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 อ่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่านุ่มนวลกลมกล่อมก็ Martin แต่ถ้าถามว่าจะถ้าจะซื้อ ถ้าจะซื้อก็ ถ้างบน้อย ถ้างบน้อยผมเชียร์ Taylor นะอ่าเพราะ Martin นี่ถ้างบน้อยเนี่ยแม่งแบบแม่งกาก Martin นี่ต้องซื้อรุ่นรุ่นที่มันเป็น standard ของมันไปแล้วอะเป็นพวก นั่นแหละ เป็นพวก ดี ยี่แปดไปแล้ว หรือเป็นพวกเงี้ย โอ เอ็ม ยี่แปดอะไรเงี้ย ถ้า Taylor เนี่ยรุ่นล่างๆเสียงดีนะอ่าเสียงดีดีแล้วก็ใช้งานแล้วก็ที่สำคัญ Taylor ที่ผมชอบอย่าง Taylor มัน ผมว่าภาคภาคปีมันดี มันจะเป็นไอ้เม็ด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 ดำๆอ่ะนึกออกปะ เม็ดเม็ดดำๆมาสามอันอ่ะผมว่าภาคภาคปีมันดี มันมัน มันด้วยคือคือด้วยความที่น้ำเสียงมันประกายมันใสๆแข็งแข็งประกายแข็งแข็งหน่อย พอมันออกแอมปุ๊บมัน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 กลืนกันอ่ะเออมันมันดูกลืน คือเสียงเวลาออกแอมมันจะคล้ายๆกับเสียงกีตาร์มากกว่า แต่ถ้า Martin เนี่ยมันมีความเป็นไม้สูง มันมีความเป็นโบราณเนี่ยมันมันต้องใช้ไม้เจาะมันถึงจะมันจะเพาะ อันนี้คือคือความเห็นส่วนตัวนะครับ